ทุกคนวันนี้ PSUBroadcast ชวนเตรียมความพร้อมก่อนไปเลือกตั้ง ก่อนอื่นเช็คความพร้อมกันก่อนดีกว่า ใครมีสิทธิ์เลือกตั้งได้บ้าง คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีสัญชาติไทย อายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ และมีชื่อในทะเบียนบ้านตามเขตเลือกตั้งนั้นๆ ตรวจสอบรายชื่อตัวเองได้จากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านที่หน่วยเลือกตั้งที่มีสิทธิ์ หรือสามารถตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote เอาล่ะ เริ่มเลย สิบสี่ พฤษภาคมนี้ อย่าลืมไปเลือกตั้งกัน ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น อีกอย่างอย่าลืมพกบัตรประชาชนไปด้วยนะ หรือบัตรอื่นๆที่ทางราชการออกให้ และมีเลข สิบสาม หลักก็สามารถใช้แทนกันได้นะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนฟังดีๆ เลือกตั้งครั้งนี้มีบัตรสองใบ ย้ำว่ามีสองใบ ใบที่หนึ่งสีม่วง เลือกคนที่รัก เลือกสสแบบแบ่งเขต ในบัตรเลือกตั้งไม่มีหมายเลข ไม่มีชื่อผู้สมัคร ไม่มีโลโก้พรรคถ้าจำไม่ได้สามารถตรวจสอบหมายเลขผู้สมัครได้ที่หน่วยเลือกตั้งนะทุกคน ใบที่สองสีเขียว เลือกพรรคที่ชอบนโยบาย สสแบบบัญชีรายชื่อ หรือปาร์ตี้ลิสต์ มีหมายเลข มีโลโก้พรรค มีชื่อพรรค จำชื่อพรรค จำชื่อโลโก้พรรคที่จะเลือกให้ดีๆ จากนั้นเดินเข้าคูหาแบบจอยๆ ตัดสินใจได้แล้วก็ปักหมุดแล้วเลือกเลย โดยทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดเจน ย้ำว่ากากบาทเท่านั้นนะทุกคน ห้ามวาดรูปหัวใจหรือรูปอื่นๆนะ จะถือว่าเป็นบัตรเสียโดยทันที เลือกคนที่ใช่ เลือกพรรคที่ชอบนโยบาย พรุ่งนี้ไปเลือกตั้งกัน Let's go!